สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ ครับผม มื้อนี้บ่าวบอยบ่ได้ไปหาอยากหากินจั่งใดเด้อครับ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำฝายครับผมพี่น้อง ฝายบ้านหนองหัวลิงครับ พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นเอาปลาครับผม บ่าวโจ้กับพี่หัวดินก็มาแล้วครับ เพิ่นมาแต่เช้าครับผม เพิ่น พู้นครับ ดางหนึ่งครับ เพิ่นยกอยู่พู้นครับ ยกอยู่เทิงคูฝายครับผม เพิ่นได้ปลา 2-3 โลแล้วครับ ปลาน้ำใหม่ครับ น้ำใหม่ น้ำใหม่ก็เป็นน้ำที่บ่ขุ่นนะครับผมพี่น้อง น้ำใสๆ ครับผม น้ำใสๆ น้ำยังบ่ขุ่น ปลาก็ยังบ่ได้ถืกดีครับผมพี่น้อง นี่ภาพบรรยากาศอยู่ฝายบ้านหนองหัวลิงครับ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งพี่หัวดินแล้วก็บ่าวโจ้ยกสะดุ้งอยู่ฝั่งข้างล่างครับผมพี่น้อง เพิ่นมายกปลาครับ มื้อนี้ข้าได้ไปหมกไปอูครับผม จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนำเด้อครับ บ่ได้พาพี่น้องไปหาอยากหากินจั่งใดครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งน้ำห้วยครับผม มื้อนี้ครับ น้ำห้วยน้ำฝายครับผม เขาเจ้าได้ปลาอยู่ครับผม ปลดปลา มีแต่ปลา ช่วงนี้ก็ปลาน้อยปลาใดไปครับผม สังเกตถ้ามีปลานะ ปลาเพิ่นสิกระโดดนะครับ กระโดดนำ เพิ่นสิกระโดดขึ้นหน้าฝายจั่งซี้นะครับ ถ้ามีปลา นั่นนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง กระโดดอยู่ครับเมื่อกี้ น่า เห็นบ่ครับ ปลาช่วงนี้มันยังมาห่างๆ อยู่ครับผม บ่าวโจ้เพิ่นย้ายสะดุ้งแล้วครับ โอ้ย คุณครับ พี่เพชรหมานแล้วครับ พี่เพชรหมานแล้ว อ้ายชายครับ เพิ่นมายกสะดุ้งคือกันครับข้างบน หาอยากหากินพ้อกันเรื่อยครับผม มายกปลา ยกสะดุ้ง ยกปลาจั่งซี้ครับ มาพ้ออ้ายเพิ่นเรื่อยครับ พี่หัวดินครับ ไสอ้าย โซ่ปลาแหน่ โอ้ ได้หมกแล้วตัวนั้น ได้หมกหนึ่งแล้ว โอ้ยโอ้ยพี่น้อง โอ้ยบาทเดียว ปาด โอ้ย ปาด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 
โอ้ตาติโต
โดดออกมาคักแน่ ปื๊ดปลา
ปลาสอยหัวแข็ง
สอยปลาสอยครับผม
ปลาสอยหัวแข็ง
ปาด
ปลามันอยู่นี่นะ
โอ้ย
ปลา
มันมาห่ออยู่นี่
กูโดดออกเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย
ครับผม
เอาไป
เอาถุงมา
เมื่อกี้นี่แบบคักแน่ มาแล้วครับมาแล้วเห็นปลาแล้วพี่น้องเห็นปลาแล้วครับ โอ้โดดออกเลยโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ มาแล้วมาแล้วครับถึงมองแล้วพี่น้องถึงมองแล้ว
บอกให้แม่ก็ตกมา ปาดอีโถมาแล้วครับมาแล้ว
ปาติโต ปลาตัวปลาครับผมพี่น้อง
น้ำ รอบแรกของปีได้ครับนี่ เอาถุงมา
เอาไปก็
มาอีกไหมมาอีกไหม
อุ้ย
<laughs> บาทไม่บาทไม่ได้ปะโอ้ยหลุดจ้อย โดด โดดไหมโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วบ้าโจโดดแล้ว อุ้ย ตัวปลาพี่น้อง
ครับรอบแรกของปี ว้า
โอ้ยเนี่ย
ว
ตกใจหมด เบิ่งไอ้ตัวเบิ่งตัวปลาโอ้ปลาหักกล้วยใหญ่ๆเลยครับ โอ้ปลาหักกล้วย ตัวบักใหญ่เลย
มันสิเที่ยวมาเรื่อยๆอยู่บ่จ๊ะ
3 บาทพ่อกินเลยครับผมพี่น้องนี่ เอาข้างเงียง ข้างเงียงปลาหักกล้วยโอ้ปลาหมู ฮะ
ความยาง
เดี๋ยว
หอยใต้แขนเนี่ยเออหอยใต้แขน
3 บาทครับผมปลา3 บาท
เออ
โดด โดดอู้ปากกาไง
ปากกาใหญ่
ปากกาไงมาแล้วครับ มือ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปลากานะครับปลาหมอช่างเหยียบครับผม
ถ้าไม่ตายไปลงสระเรานะ
เหยียบเป็นปีปลาหมอช่างเหยียบ
ครับตัวบักใหญ่เลยครับผม
เออ
โดด โดดโอ้ปลาหักกล้วย ปลาหักกล้วยตัวหนึ่ง ของแสบปลาหักกล้วยของแสบเด้ครับผมพี่น้อง
เอาไหนมาเนาะ
จะลาบจะก้อยมันก็ปลาหักกล้วยนี่แหละครับ
ไปแม่ FC มายกสะดุ้งครับ มาครับมาบอยมาโจครับ
อุ้ยปลาโดดอ่ะปลาโดด สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมว่าดีมันก็สายก็ได้
โดดไหมโดดไหม โอ้ปลาหักกล้วยอีกแล้วครับผมพี่น้องครับ ปลาหักกล้วยพี่น้องอุ้ยเอาไว้นั่นแหละมันพันโพด
เอาไม่ได้
พันข้างเนี่ย
ตรงเก้านั้นที่ยืนตรงไหนมื่นซ้ายลงหันก็ยากอยู่
ใช่
เดี๋ยวเรื่องโตกันหน่อย
ลูกผู้ใดหนอ
โอ้ยเด้งเด้าอยู่
ปลากำลังมาโอ้น้ำกำลังมาปลากำลังมีครับผมพี่น้อง
ปลาโดดไปเด้
โดดไม่โดดเลย มันลงสปอร์ตมา
โอ้ย โอ้ยสปอร์ตไล่ดวงบักใหญ่นึงครับผมบัดนี้ เฮ้ย ยังเป็นเกาะ
พอแล้วพอโอ้
มาแล้ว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  แมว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 
มาลุ้นกันว่าจะมีปลาไหม
คือบ่แตกพัวไผผู้พี แตกสวดซาสวดซาคือจังบาทแรกบาทสองมาเนาะ โอ้ยปลากระโดดครับผมพี่น้องเป็นหมู่เป็นหมู่ครับ พูดนะ
เอ้า โอ้
โอ้ยวางก่อน
งานใหญ่วิ่งผมว่าแต่ละของประจักษ์กับนี่พอดี
โอ้ยเดี๋ยวอย่างว่าวางอะไร ตั้งบาทเป็นโตเนี่ย
เมืองบรรยากาศเป็นน้ำกันเด้อครับผมพี่น้องครับ อึ๊บมีไหมเอ่ยมาไหม ไม่มาครับฟาว 3-4 บาทแล้วพี่น้อง
อ้าว
มาแล้วหนึ่งตัวปลากา
ปากกาครับปากกา
ปากกาปากกาปากกา ปากกาใหญ่ครับผมพี่น้องอุ้ยตัวบักใหญ่ครับผมพี่น้องคุณนะครับ ใส่ปลาเข็ง เลยครับผมพี่น้อง
เป็นโตที่สอง
มาแล้วแดดมาแล้วปลาก็จะมา นั่นนั่นนั่น
โอ้คุณลาบหนึ่งตัวครับ
โอ้ปลาคุยลาม
คุณลาบหนึ่งตัวครับผม
ปลาคุยลาม
มูไปใส่ คือมาตัวเดียว
ปลาคุยลามปลาหยัง บ่แม่นปลาคุยลามอีหลี ปลาคุณลามมาแล้วครับปลาคุณลาม
พอดีปิ้งครับพอดีปิ้ง
ปิ้งโตสำนีพอดีพอดีครับผมพี่น้องปิ้งฮ้อนๆกินกับตำบักหุ่งครับผม จับหน่อย มื้อนี้พากันเปลี่ยนเป้าหมายหาเห็ดหาหน่อไม้ มารอเบิ่งปลาครับเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งแห้งครับพี่น้อง ฝนตกแห้งหลายจนน้ำขึ้นครับผมพี่น้องก็เลยมารอเบิ่งปลาก็ได้กินอีหลีครับพี่น้อง โดดไหมเอ่ย ไม่มี โดด โดด โอ้มาแล้วจริงๆด้วยปลากล้วยใหญ่ปืด
ปลากล้วยใหญ่ ตัวใหญ่ รากกล้วยตัวใหญ่เลยครับ
ตัวบักใหญ่เลย อุ้ยคนนะครับผมพี่น้อง
โอ้
โอ้อยู่นิ่งๆไง
จับเลย
ของสดครับของสด
โอ้ย
นอกจากรสสดจากทะเล
มือกับมือมือนบัด
อันนี้ของสดครับบ่แม่นของตายครับผมพี่น้อง จักหน่อยก็ตายครับบ่ถึงน้ำ <laughs> จะกลายเป็นของ ไม่กลายเป็นของสดแล้วทีนี้ ช่วงนี้บ่าวบอยขอเวลา พี่น้องพักผ่อน ช่วงสิ้นเดือนเด้อครับ ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดคลิป อัน เป็นกิจลักษณะปานใดครับผมพี่น้องเพราะว่าบ่าวบอยยัง เป็นเมื่อยๆเพลียๆครับ มีไหมมีไหม ไม่มีครับผม หม่องยกมันบ่มีครับผมพี่น้องแถว บ้านบ่าวบอยมันจะเป็น ฝายแบบนี้ครับฝายแล้วก็ยกน้ำขอบฝายจังซี่ครับผมบรรยากาศแบบนี้ครับ บรรยากาศน้ำฝายจังซี่ครับผมพี่น้อง ยืนยกน้ำข้างๆแบบนี้ครับผม วันนี้ย้ำน้ำขึ้นเขาก็ยับขึ้นมาเรื่อยๆตอดขึ้นมาเรื่อยๆตอดขึ้นมาเรื่อยๆครับ น้ำขึ้นพุ่นแล้วครับตอดฮอดพุ่นครับจนกว่าน้ำสิเพียงมอง น้ำโตนลงมานะครับเพิ่นก็สิเซายกเพราะว่าปลาเพิ่นขึ้นได้ นะครับปลาเพิ่นขึ้นได้แล้ว เขาก็สิเซายกครับบัดนี้ ปลาโดดน้ำฝายครับ ปลามันก็กำลังมาเนาะ มันหักก็ได้น้ำเนาะน้ำหักก็มาฮอด ก็ถือว่าน้ำไหลแห้งอยู่เด้เนาะอ้ายเนาะจะว่าบ่
ไหลมาแต่ว่าน้ำคุณมันก็มาเด้นี่น้ำคุณมาแล้วฮอด
น้ำกำลังเป็นขี้ตะปวกครับผมพี่น้องนี่น้ำกำลัง ขึ้นฟอง กำลังขุ่นครับ ถ้าน้ำขุ่นๆนี่ปลาถือดีแท้เด้ครับผมพี่น้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ย ปลาหากล้วย3ตัว ปลาคาบของครับผมพี่น้อง ป
ข้ากล้วยที่จะเอาได้
ลารากกล้วย ปลารากกล้วย แล้วว่ามันหักเลยขาสะดุ้ง
ปาดปาดปาด พูดพูด
ปลาโดดบ่
เออพูดพูด
บู๊บู๊
โอ้ย
เด็กน้อยมันเศร้าเล่นน้ำ
บ่ได้หรอก
ปลดปลาหากล้วยในย่อมใช่ได้ครับผมพี่น้องมันค่าเงี้ยงหมูครับเงี้ยงหมู
อ๋อมันแบบไปฆ่าอยู่บ่
คันโบออกมันกับพันมาที่นี่ ผลเหลือ2ตัวบ่เอาออกจ้อยพี่น้องมันพัน ได้หลายๆลาบแซ่บใช่ได้ครับผมลาบปลาหากล้วย ฟักใส่บักม่วงครับ ย่างดีๆครับแล้วก็เอามาฟัก ฟักดีๆแล้วก็มาก้อยใส่บักม่วงโอ้แซ่บพี่น้อง ข้าวคั่วหอมๆใส่ครับ บ่มาอยาก
เอ้ยเบสเราเต้ายกหรอบ่
จักแล้ว
ยังบ่ทันได้เซาเราช่วงหันอยู่ สวด บึมบั่มบรึมบึมบั่มอ๋อมีอีกแล้วเว้ยปลาหากล้วย
เออหน่วยล่ะซะก่อน
ปลาหากล้วยมาใหม่เด้นั่นตัวนั้น ตอนแรกมี2ตัวมันนี่มี3ตัว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ้ายเพิ่นยกสะดุ้งข้างบนครับ บาทถืกบาทบ่แล้วครับผมพี่น้อง บาทถืกบาทบ่ อ้ายสวัสดีครับ
ถึงหมู่ปลายังมาหัน
ใส่ ปลาฮะ
ถึงหมู่ปลายังมาหัน
ปลาอันนี้อู้ปลาเนี่ย อ้ายเสื้อไปใส่
โอ้ยเอาไปให้น้ำเมาไม่ปิ้ง
อ๋อ
เอาวันได้ปลาครับ
ได้จากโลแล้วครับอ้าย
แล้วเขาก็โลยละ มาแต่เช้าเขาได้หาก็อยู่เบิ่งอยู่
ถึกปลานั่นปลาสอย หมู่ปลาสอย
หมูปลาไฟบ่
แม่นครับ
ไงบ่
โอ้ยซ้ำสองนิ้วนี่ แต่มันถ้าเป็นถึกหมู่มันโดดมันก็เลยพากันท่วง ถึก2 บาทบ่แล้วมันก็บ่มา มันก็มีปลาห้ากล้วยบัดนี้ปลาห้ากล้วย
นี่หน่อยเขามาเล่นน้ำเขามาเล่น นี่หน่อยมาเล่นน้ำมาแห้งเสือเพื่อนนี่
แม่นผมก็ว่ามัน ปลามันโดดอยู่ได้อ้ายอยู่นี่
มาเศร้ามามันบ่อนไหลได้หันน่ะ
ใส่มองหันมาทันได้ไรบ่
เออนั่นน่ะเออบ่อนไหลได้มาเศร้านี่ มาแห้งเสือเพื่อนนั่น
ปลาโดดอยู่ได้อยู่ข้างล่างปลาโดดอยู่
เออนั่นน่ะปลากำลังขึ้นมา
อ้ายเพิ่นได้ปลาอยู่ได้ครับเพิ่นยกอยู่หั่น เด็กน้อยเล่นน้ำครับผมพี่น้อง เด็กน้อยเล่นน้ำปลาบ่มาครับปลามันยังตื่นอยู่ครับผมถ้าปลาเพิ่นตื่นเนี่ยเพิ่นก็สิอยู่ซุกอยู่นำ โขดหินซุกอยู่นำ พุ่มไม้จังซี่นะครับผมปลาเพิ่นสิบ่ออกมานะครับ ผมว่ามันห่างๆครับผมพี่น้อง ถึงห่างๆครับช่วงโอ้คันช่วง ปลาขึ้นดีๆปลาขึ้น หลายๆงามๆสิพี่น้องแถวนี้ เต็มสะพานครับผมหาอยากหากินแถวนี้ครับ เทิงหว่านแหแน่เทิงยกสะดุ้งแน่เทิงซิดเบ็ดแน่ ซิดเบ็ดก็สิ พากันอยู่ข้างบนนะครับ ยกสะดุ้งก็อยู่ข้างล่างครับตึกแหก็สิอยู่ข้างบนครับ ตึกแหมันสิอยู่เป็นหม่องเป็นหม่องครับเพิ่นสิอยู่ข้างบนตึกแห ข้างล่างสิเป็นยกสะดุ้ง ขอบคุณกำลังใจเด้อครับผมขอบคุณความฮักแพงของพี่น้องครับ ที่มอบให้ ทีมงานลูกหลานครับว่าบอยแดนดินถิ่นอีสานพี่เฮาดินถิ่นอีสานครับผม สาวเมียอีสานพาเลาะครับกระท่อมน้อยสามหลังฝากตอนพี่น้อง เป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับ หาอยู่หากินนะครับนำเสนอให้พี่น้อง ได้รับชมกันนะครับผมพี่น้อง บ่มีหยังฝากตอนพี่น้องครับ ฝากพี่น้องให้เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี่เด้อครับ
มาแล้วบ่เนาะพ่อเนาะ
เอาไอ้รถจอดไว้ไส
นี่เด้รถซาเล้งนี่
โอ้ ไอ้หาผู้ใด
โอ้ยว่าพ่อหาว่าสินำมาบ่ทันได้เห็นอยู่เดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่ไทยบ่
บ่ไปให้ตีของเหงาอยู่ โทรเว้ากันอยู่มื้อเช้า
พ่อใหญ่สัตว์บ่ โอ้ พากันไปเล่นบ้านใดอ้าย หมู่ทีมงานยกสะดุ้งที่นำมาอยู่ว่าซั่นครับ นี่แหละครับผมพี่น้องผู้หนึ่งมาแล้วเพิ่นก็โทรบอกกันนะครับ บอกกันว่าปลาได้พออยากพอกินเด้อจังซี่นะครับ พี่น้องบ้านเฮาก็เอิ้นกันมานะครับ พอได้อยากได้กินครับผมพี่น้อง บัดนี้ผู้หนึ่งได้ผู้หนึ่งบ่ได้จังซี่เพิ่นก็ปันปลากันไปกินเด้อครับผมพี่น้องบ้านเฮา คือจังเมื่อกี้นี่อ้ายเพิ่นถือมาเพิ่นก็ ถือปลามาปันอ้ายผู้เพิ่นตึกแหอยู่นี่นะครับ ว่าให้เอาไปปิ้งให้อ้ายผู้เพิ่นตึกแหไปปิ้งว่าซั่นครับ นะครับน้ำใจ อีสานคนอีสานบ้านเฮานะครับผมพี่น้อง หาอยากหากินผู้หนึ่งได้ผู้หนึ่งบ่ได้ครับปันกันกินครับผมพี่น้องครับ บ่ให้ได้น้อยก็ได้หลายครับผมพี่น้อง ครับก็ประมาณนี้ครับผมวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับผมพี่น้อง อ้าวปลากาครับปลากา
ไปครับ
ปล่อยเขาไป ตัวเล็กนิดเดียวครับ
ไปหม้อกัน โอ้ยไปหม้อ
โอ้ปลาลูกปลาอย่างอ่ะ
ไปลอยลอย
ข่อยว่ามันตื่นปลาหากล้วยตัวนั้นบ่จัก
เดินข้างล่าง
ทำได้ปะเนี่ย การทำได้ปะเนี่ยไอ้ยอด ตัวพี่ครับ ที่
โอ้ยตกใจปลาหากล้วยตัวนี้
ปล่อยเครื่องบริปิด
จับมาเนี่ยที่ล่ะ
ครับผมพี่น้องครับ เบิ่งปลาครับผมพี่น้องปลามือนี่ครับผมพี่น้องครับ
เถือกว่าไอ้เพชร ว่าเถือกบ่
ได้อยากได้กินอยู่เด้ครับผมพี่น้อง ได้ปิ้งอยู่ครับเบิ่งปลาขาวครับผม ได้ปิ้งกินกับตำบักหุ่งอยู่ครับผมพี่น้องนี่ครับ ปิ้งกินเที่ยงพอดีครับ นี่ครับ ครับผมพี่น้อง
ของไอ้เพชรหมอ
ตัวปลาตัวงามๆครับผมพี่น้อง
ของไอ้เพชร น้ำมันเลิก
นี่ประมาณนี้ครับผม
ขนาดสะดุ้งบักใหญ่
มาเอาปลาไปปิ้งน้ำกันเลยครับ กินข้าวกับ ปิ้งปลาฮ้อนๆตำบักหุ่ง เผ็ดๆครับผมพี่น้องครับกับบ่าวบอยกับพี่ห้อยดินกับบ่าวโจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยกะสิขอไว้สำเนียงสกอนครับผม กะขอเอาไว้สำเนียงสกอนบ่พอกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สุขผู้สุขคนเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยปลาครับของ ปลาของคาบ
มื้อนี้ก็ถือว่า